พบกันที่สนามห้วยเสนงนะครับ ไปกัน เจอกันปกติเลย โอมาไหม
มาค่ะหนูโทรเร่งแล้ว
ต้อง ใช้ตากล้องนะ ใช้ คุยกันเล่นร้องเพลงอะไรกัน ลมดีเนาะวันนี้เนาะ
ลมดีมาก อากาศดี ผู้ช่วย ผู้ช่วยนักบิน วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าสวยมากเลยโอ มีเพลงให้เต้นด้วย บรรยากาศรอบๆสนาม ใครเอา เรารู้จักไหม <laughs> อืม ดึงให้ตึงก่อนจะได้รู้ <laughs> ดึงให้ตึงเลยอง อืม แล้วก็ดึงดู ใช่ ทางสีแดงนั่นแหละ ไหนอะสาย A นี่ สาย A ต้องดึงสีแดง อุ้ยเกือบเหยียบกระเป๋า ใช่ กระชาก A กระชาก A ฟรึบหนึ่ง เออ <laughs> เล่นเองครับ เล่นเอง <laughs> จริงๆ เซตปุ๊บปล่อย มันก็ลง
ดวงอาทิตย์อยู่หลังเรา ลมดีมาก
กล้วยลมตั้ง
ตั้งเลย นี้ขึ้น reverse ก็ได้ ว่าจะขึ้น reverse นั่นแหละ ขึ้น reverse ดีกว่าปลอดภัยกว่า
ร่มพร้อมจะไปตลอดเวลา เครื่องพร้อม วันนี้ลมดีมากนะคะวันนี้ กวยลม
ชั่วโมง เสียเวลาตรงเตรียมตัวนี่แหละ
อุปกรณ์ อุปกรณ์มัดกล้อง สายยาง สายยาง ยี่สิบบาท
ไม่ต้องบอกราคาเออต้องบอกสักสายยางราคาพันห้าเออ
ก็ก็ป
ถ่ายได้ถ่ายได้ตอนนี้ถ่ายได้
ก็ปกี่หมื่น
อย่าอย่าไปบอกเขาโกโปรหลายหมื่นแต่สายยาง ราคาพันห้า
ไอ้เนี่ยผมสั่งขึ้นไป
ไปเอาขึ้นไป
แต่ต้นเล็กเยอะ
ดีไหม
ตรง ที่โล่งๆหลังนั่นน่ะ
ตรงไหนครับ
ที่ตรงนี้น่ะ ไอ้ที่พี่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นั่นน่ะตอนนี้
ไปไกลไหมครับ
ไกลไกลน้ำเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่เนี่ย
ไปไกลไหม
นี่ตรงนี้ตรงโค้งนี่ ไอ้ที่โล่งที่มีที่โล่งตรงนี้นิดเดียว
ตรงที่โอมอยู่เหรอ ถึงไหม
เออ รถ
ยังไม่ถึงที่โอมใช่ไหม โค้ง
ยังไม่ถึงไอ้สองคูณแปดให้เหลือหนึ่งคูณแปด ผ่าไม่ได้ ถ้าไอ้เครื่องผ่าผมมีอ่ะ ไอ้ช่างใหญ่ ไอ้ตะลี่จะรับทำให้ว่าแกไม่ยอมผ่า
ติดกิฟติดกิฟ ผู้ช่วยนักบิน น้องโอม
คุณได้สาม ครับผม เอาสามเจ็ดจาก จาก อาจารย์ต้องของคนนี้
แกถามมาได้ยินนะ โอมตาลัดเนี่ย
โอ้ซุปเปอร์สแปมแม่งไงสแปม อภิชาติพบเจริญใจ
จานเดี๋ยวผม
มันจะขึ้นไปอย่างนี้
กับหลังหัน เขาเรียกขึ้นแบบ
ดีมาก
อะไรนะ
ยกเว้นแต่กลับผิดอะมั่วเลย
พูดชื่อไม่ถูกแต่รู้
รีเวิร์ดนะอาจารย์ ใช่ไหม
ถ้าเป็นเราจะเรียกว่ากลับหลังหัน <laughs>
อ่ะมาสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยว
โอมบอล่ะ ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
มามาทางนี้ดีกว่า
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
ทางนี้
เพราะแม่ไม่สวยอ่ะ ผมไม่เอาแบบสั้นๆ ถ่ายรูปก็ได้
ครับครับ
อืม
ขาดไหม
ตุ๊ด
ขาดไหม
ขาดยัง
ขาดบอก
ขาด
ขาดเยอะไหม
ขาด
เพราะว่าได้ยินดังจึกหน่อย
ต้องรับลูก ก็เยอะนะอาจารย์
อู้ขาดเยอะมาก
อาจารย์
สายพันธุ์ด้วย
ก่อน
ต้อง
สายพัน
สายพันธุ์
เสียหาย
สายพันธุ์เยอะมาก
นี่มันลอยขึ้นสูงไปแล้วทำไม
อืม
ร่มมันจิกไง
ลืมลืมเบรก
มอง มองไม่ทัน
ไหนขอดูหน่อย
ข้างในขาดเยอะ สายพันธุ์ด้วย
โอ้ my god
มีสำรองไหม
ไม่มีครับ
ไอ้
เบรก
คอยเนี่ยไม่ยัง
ฮะ
คอย ของไอ้ลูกลงบินสิริรัตน์
ไม่น่าแบบนี้อันตราย
มันทำไมห่างกัน เหลือสิบตัวแล้วตัวเดียว
ขาดเยอะมาก ปักหนึ่งเลย
เต็มใบอ่ะ
ดับเครื่องไม่ทัน
เพราะว่าร่มมันลงไวไง
นักบิน อันนี้ปัจจัยคืออยู่ที่นักบิน <laughs> ร่มขาด
ลมค่ะ เยอะมากเลย
ร่มขาด เดี๋ยว ส่งส่งปะ โอเคครับเก็บร่ม
ดีนะที่ว่าเชือกมันเข้าไปนิดเดียว ถ้าม้วนเยอะนี้
ไปเก็บซี
เก็บ
โอมเครื่องไว้เนาะอาจารย์
เนี่ยไอ้ลำไทยไอ้ฟลอริดาเนี่ยเป็นไทยอยู่นี่
ครับเช็คก่อน ตั้งร่มดูก่อน
โอมตั้งเลย <laughs> ในร่มก็ขาดแล้ว
เดี๋ยวได้เช็คก่อนก่อนก่อน
ครับ
นี่นี่ อ่า ฉีดไป กดใส่
แชร์ได้เลย
ฝึกไว้เพราะว่าสักวันหนึ่งต้องได้บินแน่นอน สายตะกี้เข้า ไม่รู้ขาดหรือเปล่านะ
ม้วนมันน่าจะไม่ขาดนะมัน ม้วนติด
ที่แน่ๆอะล่มมาลง
ร่ม
เลย
ใช่ร่มมันลงมา
ชุบเลย รับไม่ทัน
เออแล้วมันลงเนาะ
แบบมันขึ้น
ผมเบรกไม่ทันครับ
มันขึ้นปุ๊บ
นี่นี่เนี่ยลงเวิบลงมาเลยอ่ะ
มัน
ผมจริงๆก็คือต้องกดผมต้องกดเบรกเลย
อืม
ไว้ก่อนที่จะหัน
ให้ให้ร่มมันตึงอ่ะ
ให้ร่มมันตึงก่อน
อันนี้อันนี้คือมันอ่อน
อันนี้ซ่อมได้ไหมนี่
ซ่อมได้ครับเรียบ
จันใช้
ถ้าไม่ให้มันเสียตัวสาย
ต่อไปโทรไปดูต้นไม้มีราคาถ่ายรูปไว้
ครับ
เฮียเฮียเฮียตีไอ้ไอ้รายการยางเนี่ย
ครับ
ทุกวันแกอยู่ไอ้เสียมเรียบแกวิ่งอะไรขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
ครับผม เนี่ย
กับพี่เต้อ่ะ
ๆดีนะมันไม่นะ
ตอนนั้นแหละแกถ่ายรูปเก่งบินถ่ายรูปเก่ง แต่ทุกวันแก่มากแล้วไม่เล่นแล้ว
เข้าช่องลมเข้าช่องลม
เข้า
ช่องลมสองช่อง
ครับ
แต่ดีนะมันไม่สับเละ
ตายังมองไม่เห็นนะทุกวัน
ดีนะที่ถ้าอาจารย์ไม่ดับเนาะ
อืมหมุนอะหมุนอะ
หันคนนี้อีกอะ หันเลยอะ
เนี่ยประสบการณ์ทำไมต้องบินทุกวันทำไมต้องเพราะว่ามันมีปัญหาให้แก้ตลอด ก็คือผมรู้นะว่าการบิน reverse เนี่ยต้องใช้ทักษะขั้นสูงนะ
เนี่ย เนี่ยแมนยูเหมือนกันแมนยู
<laughs> ต้องฝึก มันอยู่มันอยู่
แมนยู
<laughs> โอเคครับ บินไม่ได้เนาะเราก็มา run-in แบบวิธีนี้แล้วกันอ่ะ โอเคไปเลย เอา run-in แบบนี้เอาแล้วกัน